สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานครับช่วงนี้ก็ บ่ค่อย ได้ลงคลิปปานใดครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเนื่องจากด้วย งานกะเร่ง นะครับ งานกะเร่งแล้วก็ผมบ่ค่อยมีเวลา ยากนำผู้เฒ่าสองสามมื้อบางหันนะครับ ก็ที่จริงผมก็บ่ได้ลงคลิปน่าจะเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะครับ เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ ปัญหาหลายอย่างครับช่วงบางหันยาก เวียกยากงานทุกสิ่งอย่างมันบ่มีเวลาถ่ายครับบางมื้อก็บ่ได้ออกมาเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ยังอยู่ในงานตัว แปดหมื่น อยู่ครับเพราะว่าช่วงบางหันหยุดไปไป เฮ็ดงาน ให้หน้านะครับหน้าผมเพิ่นเมื่อชลบุรี ขึ้นมาฮอดเทิงๆนะครับ <coughs> น่าจะปิดเกมละเหลือให้หน้าอีก สามสี่ไห้สี่กับไห้กำลังเฮ็ดนี่นะครับสี่กับไห้นี่ กำลังเฮ็ดอยู่นี่สี่กับไห้นี่ ก็ให้นี่น่าจะอีกประมาณ สามชั่วโมงนะครับน่าจะแล้ว ประมาณสามชั่วโมง ก็น่าจะแล้วนะครับ มันย้อนเสียงเนี่ยพี่น้อง ย้อนเสียงเนี่ยหน่อยนะครับ สำหรับคนที่เขาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมในเด้อครับ ถมถมหลายครับหม้องนี้ถมหลายถมหลายอีหลี ให้นี่ถมหลายแฮง ตรงนี้มันเป็นมันโค้งเฮาก็สิดัดเอาครับดัดให้มัน มันตรงๆจักหน้อยนะครับ ดัดให้มันตรงๆ นะครับ ดัดให้มันตรงให้นี่มันสิ มันสิสวยๆแหน่จักหน่อยก็บ่สวยปานใดดอกเดี๋ยวเราสิแต่ง คันแท้อีกเทื่อนึงตอนมันแล้วนะครับ เป็นไร่นาอยู่ประมาณ ถึก ประมาณ สิบสี่ สิบห้าไร่ครับ ประมาณนี้ล่ะ มันย้อนแสงเนาะนี่ เดี๋ยวผมถ่ายถอยหลังดีกว่า <coughs> ก็ตัวนี้ก็เอาจำ จำถนนเลยจำแดน เดี๋ยวเวลาฝนตกมันก็เซาะมาเองนะครับเซาะมาเองมัน แต่กี้มันเป็นคลอง คลองอยู่ข้างกันแท้นี่จากหน้ารถไถผมมา มันจะเป็นคลองลงไปนะครับ คลองลงไปจนสุดพุ่น เดี๋ยวผมพายางเบิ่งข้างล่าง อัปเดตนะครับช่วงนี้ บ่ค่อยได้มีคลิปสาระอิหยังหรอกครับ มีแต่ ถ่ายหม่องทำการทำงานสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับคนที่อ่าขอ วิธีเฮ็ดนั่นวิธีเฮ็ดนี่นะครับในเรื่องรถไถ รถเกี่ยวเขามาเนาะ เรื่องรถเกี่ยวตัวคนขอมาผมก็บ่ทันได้เฮ็ดจนเบิดยามเกี่ยวข้าวจนสิฮอดยามเกี่ยวข้าว จนสิจนสิได้เกี่ยวข้าวนาปังอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้ก็โค้งไปตามรูปถนนนะครับ โค้งไปตามรูปถนนตัวนี้ ตัวนี้โค้งไปตามรูปถนน เฮา ตัวนี้งานราคานี่คือเฮ็ดตามพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ให้นี่มือหนึงนะครับนี่พี่น้องให้หน่อยๆนี่ เฮ็ดอยู่มือหนึงมันถมเลิกหลาย ถมเลิก แล้วก็ ดินแข็งเอาดินยากนะครับ ถมเลิกดินแข็งเอาดินยาก นี่ครับ กะยังดอกนุ่นๆทั้งผีเด้ ยามไถนาจังสีมาเอาลงให้เพิ่นครับมันบ่ลงนะ นี่ครับมันบ่ลงนะ เพิ่งห้อยพันผมติ พันสามนี่เบิดซีดเลยครับ พันสามนี่เบิดซีดเลย บ่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่าง ย่างขึ้นเทิงเบิ่งไปเลย <coughs> นี่ครับเดี๋ยวมื้อหน้าผมจะเฮ็ดคลิปการ ตีราคางาน ให้เบิ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เอาไปใส่เป็น เป็นความรู้กันเนาะแบ่งแบ่งความรู้กันผมก็บ่เก่งปานใดนะครับ แต่ว่าเท่าซ้ำที่เมามากะลูกค้าก็พอใจ ผมก็พอใจนะครับ ซ้ำตัวนี้นะครับแปดหมื่นนี่มันเป็น ผมบอกเลยว่า ถ้าคนบ่อยาก แปลงให้แปลงหน้านี่คือ บ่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 หารที่จะเฮ็ดเลยนะครับ นี่ก็เป็นให้หน้าลงไปนี่ให้ยาวหนึ่งสอง สาม สี่ ให้ใหญ่ข้างล่างนะครับให้ใหญ่ข้างล่าง เดี๋ยวจังสิพาลงไปเบิ่งอีกมือหนึ่ง เพราะว่าสิได้ลงไปแก่ให้สุดๆพุ่นนะครับ ให้หิมปลาพุ่น นะครับ สิลงไปแก่อยู่อ่า ขั้นแดนคุยกันผิดกับบ่หยังครับแค่ขยับขั้นแท้ ขยับขั้นแท้ซื่อ ตัวนี้ก็ตาม พื้นที่เก่านะครับตามพื้นที่เก่า ขั้นแท้ก็ บ่เอาใหญ่แห้ง เอาพอดีพองามนะครับขั้นแท้ ขั้นแท้พอดีพองาม นี่นะครับก็ เกินเครื่องแล้วครับพี่น้อง เกินเครื่องละในราคา แปดหมื่นบาท ท่อนอยู่พันหาครับ งานแปดหมื่นท่อนพันหา ท่อนพันหากะขอเพิ่นขอขอกับกินเหล้าน้ำกันครับ เพิ่นขอซื้อเหล้าซื้อเบียร์น่ะก็กินเหล้าน้ำกัน ตอนปีใหม่เนาะพอมาเมางานนั้นวันที่มาตีราคาวันที่ยี่ ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ ตอนมาตีราคา โอ้ยฝนตกขึ้นมาหญ้าคอมมิวนิสต์ขึ้น นี่ครับตัวนี้ก็ ลูบเอา ดินเก่ามา เฮ็ดข้างหน้าหมองนี้นะครับเพราะว่าเฮาดินแต่กินเป็นไฮเดียว ตัวนี้เฮาแก้แก้ให้นะครับคือมันมันบ่งาม มันบ่งามตา มันสิเป็นไฮหน่อยอยู่หันนะครับไฮหน่อยรูปๆอยู่หันมันสิเป็นไฮหน่อยต่อกันกับไฮนี่มันบ่งามนะครับ เฮาก็เลยแก้ทำการแก้ใหม่นะครับ แก้เฮ็ดใหม่ ก็ ดูดีขึ้นครับแก้แล้วก็ดูดีขึ้นหลาย นะครับดูดีขึ้นแห้ง <coughs> ก็นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้จนหอดดิน ดินเหนียว จนหอดดินเหนียวครับตัวนี้เดี๋ยวขั้นหน้าตัวนี้เขาก็จะขึ้นมาแต่งให้เพื่อนใหม่ ขึ้นมาแต่งให้เพื่อนใหม่อยู่ นี่ครับ งาน ประมาณนี้นะครับ ฝีมือก็ พอไปวัดไปว่าครับ สำหรับพี่พี่น้องๆที่เบิ่งนะครับ ติดตามผมอยู่ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับในเขตจังหวัดอุบลเนาะ อยากให้ผมไป แปลงให้แปลงหน้าให้นะครับ โทรมาคุยกันครับศูนย์ หก สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ ราคาก็ตามระยะทางที่เราเดินทางนะครับผมก็ไปเฮ็ด ต่างอำเภอผมก็ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเราเสือโกกกุดกระปุ่น อำเภอตะการศรีเมืองใหม่นี่ผมก็ไปมาแล้ว อำเภอวารินนะครับ <coughs> ผมไปมาแล้ว นี่ก็ไปมา <coughs> ไปมาเบิดแล้วครับ ที่เว้ามา หลักๆก็คือรถไถผมหลักๆก็เฮ็ดงานอยู่โซนอ่าตัวอำเภอเมือง นะครับช่วงหน้าฝนไปกับรถดำนะครับ แล้วก็งานชั่วโมงเล็กๆน้อยๆรายวันนะครับอยู่ใน ตัวจังหวัดนะครับ ช่วงนี้ ก็ตั้งแต่ซื้อรถไถมา มีปีนี้นะครับ <laughs> ในงานราคาหนักๆเนี่ยนะครับมีปีนี้แหละ ในงานราคาหนักเนี่ย ตัวนี้ก็ต้นกุ้งตอนแรกว่าบอลงครับมันมันขวางแห้ง มันขวางก็เลยเอาลง ก็เลยเอาลงนะครับ ฝากกดติดตามเบิ่งแย่งกันคือเก่าในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ แบบผมบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะยอดซับตกแห้งนะครับยอดตกอีหลี ก็พยายามสิเฮ็ดคลิปเรื่อยๆเฮ็ดลงเรื่อยๆนะครับ อาจจะฮีฮ่าแน่อาจจะมีคลิปไปว่านแหแน่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ ไปว่านแหแน่ นะครับจะอาจจะไปมีคลิปว่านแหไปหาอยากหากิน นี่นะครับ อีสานบ้านเฮา เพราะว่าช่วงนี้มันก็บ่มีงานรถเนาะ ก็มีแต่รถไถนะครับก็บ่จักสิเอาหยังมาลงให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง นะครับ อันนี้ก็ บ่เอาง่ายอยู่ครับแต่ว่า บางต้นก็ลงยากเนาะบางต้นก็ลงบ่ยาก นี่คือตัวนี้ก็ลงบ่ยากครับ กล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 ซอยกันก็ดันลงซื่อๆครับง่ายง่ายรถไถง่ายลง ตัวนี้ก็ใกล้ ใกล้จะเป็นความจริงนะครับ <coughs> ให้นี่ ก็ เฮาไล่ทั้งหญ้าไปปั่นกันแท้เรียบร้อย เหลือแต่ เอ่อเหลือแต่เฮาไล่ทั้งสันนะครับบัดนี้ ยิกเอาทั้งสันนี่ ไป เฮ็ดอ่า คันเทนา ทั้งยาวครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่เพราะผม เพิ่งจะมีเวลานะครับช่วงมันหันกัดค่ำค่ำค่ำเสมอคือมัน ผมอยากมันมันแข็งเนาะผมอยากฝ่าวนี้ขึ้นมาหาดินทรายเร็วๆนะครับ ถามมาอยู่แถวดินทรายแล้วเฮาก็สบายใจเลยที่นี่ ฝากกดติดตามคือเก่าในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งผม กดไลค์กดแชร์ผมแน่นะครับฝากกดไลค์นำ เดี๋ยวจะพยายามเฮ็ดคลิปอ่าที่แบบมีสาระให้นะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมก็ ยากหลายอย่างยายกับบ่สบายนะครับยายกับบ่สบาย สองสามมื้อบางหันก็เที่ยวพาแต่ยายเที่ยวหาแต่หมอ เจ้าของก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียกนะครับ พายายไปหาแต่หมอ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ